มาดูปฏิบัติการปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์ซึ่งถือว่าเป็นวาระแห่งชาติของรัฐบาลชุดนี้นะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีเป็นประธานแถลงผลปฏิบัติการรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์เร่งกวาดล้างอาชญากรรมทางเทคโนโลยีค่ะ พร้อมทั้งได้ประกาศหากว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐและนักการเมืองมีส่วนเกี่ยวข้องจะดำเนินการอย่างเด็ดขาด นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานแถลงข่าวผลการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีภายใต้แนวคิดรวมพลังคนไทยต้านภัยสแกมเมอร์ณอาคารศูนย์ฝึกอบรมตรวจคนเข้าเมืองสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยมีพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการและผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ก่อนเริ่มการแถลงนายกรัฐมนตรีได้เยี่ยมชมการสาธิตการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันหลอกลวง โดยนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าการแถลงผลปฏิบัติการครั้งนี้เป็นการแสดงจุดยืนร่วมกันว่าทุกภาคส่วนจะร่วมกันปราบปรามอาชญากรรมสแกมเมอร์ให้หมดไปซึ่งรัฐบาลได้ยกระดับการปราบปรามสแกมเมอร์เป็นวาระแห่งชาติโดยจัดตั้งคณะกรรมการอำนวยการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเองพร้อมลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกับ 15 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนตลอดจนสถาบันการเงินเพื่อลดช่องโหว่และตัดเส้นทางเงินของขบวนการอาชญากรรมโดยยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจหากพบว่าใครกระทำความผิดก็จะดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีข้อยกเว้นพร้อมย้ำเตือนประชาชนยึดหลักไม่เชื่อไม่รีบไม่โอนและติดตามข่าวสารฟังเสียงนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ในฐานะนายกรัฐมนตรี ผมทราบดีว่าพี่น้องประชาชนยังมีคำถาม และบางส่วนอาจตั้งข้อสงสัยว่าในเครือข่ายอาชญากรรมเช่นนี้ มีคนของรัฐเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่ ผมขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบว่ารัฐบาลไม่เคยนิ่งนอนใจ และรับฟังทุกเสียงสะท้อนที่เกิดขึ้น พร้อมได้กำชับให้ผู้บังคับบัญชาของทุกหน่วยงานได้ทำงานอย่างเต็มที่ในภารกิจนี้ และขอความร่วมมือว่าหากท่านใดมีข้อมูลว่ามีนักการเมืองหรือเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปพัวพัน ขอให้ส่งข้อมูลถึงผู้บังคับบัญชาในหน่วยงาน ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ ที่จะ ดำเนินการเรื่องนี้โดยตรง แต่ในฐานะนายกรัฐมนตรี หัวหน้ารัฐบาล และ เป็นผู้ที่มีความเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดนะครับ อย่างที่ผมเรียนนะครับ เรื่องนี้เคลียร์ไม่ได้ เรื่องนี้ไม่มีการเคลียร์ เรื่องนี้ทำงานดูจากพฤติกรรมพฤติการ และ ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ ไม่ดูชื่อ ถ้าชื่อคนไหนโผล่ออกมาก็คนนั้นที่จะต้อง ถูกดำเนินคดีอย่าง เฉียบขาดและเด็ดขาด ไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น
สำหรับผลการระดมกวาดล้างในห้วงวันที่ 27 ตุลาคม ถึง 8 พฤศจิกายน 2568 รวม 13 วัน จับกลุ่มผู้ต้องหาในคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ รวม 7,044 คดี ผู้ต้องหา 7,174 คน โดยมีผลการปฏิบัติสำคัญก็คือ ทลายโกดังเชื่อมโยงเครือข่ายหลอกขายสินค้าออนไลน์ ปิดกั้นเว็บไซต์ แพลตฟอร์ม และสื่อออนไลน์ พร้อมทั้งยึดทรัพย์สินรวมกว่า 41 ล้านบาท แล้วก็ยังมีการคืนเงินให้ผู้เสียหายตามโครงการ Money Cashback จำนวน 234 รายด้วยค่ะ สำหรับเมื่อวานนี้มีผู้เสียหาย 33 ราย เดินทางมารับเงินคืน รวมมูลค่ากว่า 15 ล้านบาท ทั้งนี้ตั้งแต่เริ่มโครงการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันสามารถคืนเงินให้ผู้เสียหายแล้ว 322 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้นกว่า 312 ล้านบาท และจากสถิติในช่วงกว่า 3 ปีพบว่าประเทศไทยมีเคสอาชญากรรมออนไลน์สะสมกว่าล้านเคส ความเสียหายในระบบกว่าแสนล้านบาท ขณะที่ในรอบปีที่ผ่านมามีเคสเกิดขึ้นใหม่กว่า 300,000 เคส มูลค่าความเสียหายประมาณ 20,000 กว่าล้านบาท พร้อมยอมรับว่ามีเคสใหม่เกิดขึ้นวันละกว่า 1,000 เคส มูลค่าความเสียหายราวๆ 70 ล้านบาทต่อวันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะกดโอนให้ใคร
ครับ
ตั้งสติก่อนนะคะไม่รีบไม่โอนนะคะ
อืม
รีบโอนนี่โจรยิ้มเลยนะคะ
ครับ